ผมนักกอล์ฟนะครับ วันนี้มากับน้องวินวินนะครับผม มาขึ้นแพน้ารุสแพสอง แทนน้ามิวกับน้าข้าวจี่นะครับ เหยื่อขุนพาน แล้วเหยื่อน้าเขามาเทสให้เขาเลยเพราะมาแทนเขา ครับผมวันนี้บรรยากาศรอบๆครับ เป็นอ่างประแสนะครับ แพน้ารุส นี่เรามาตามล่ารถถังนะครับผม เดี๋ยวรอชมนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้กี่หางนะครับผม ขอบคุณครับ ล้างไว้อย่างเดียวเลย มาแล้วครับ
เย้
อื
ทิ่มตาหนูอ่ะ
ม
หนูว่าไปจากข้างหลังไม่ว่าใครอะตัวเองเราต้องเป็น
ไม่ใช่ก็เต็งจะวิ่งไง
เราต้องเป็นคนมอง
จะวิ่งก่อนก็ไม่ใช่ของเต็งเต็งจะวิ่งทำไม
เขาได้ยินดังกิ๊กแล้วทำไมมันไม่รู้กันวะ
เฮ้ย gripper ไม่ได้มาเหรอ
แล้ว
อยู่ไหนอะ
อยู่ในกระเป๋า
เออเออเอาเอก ก็นี่กระเป๋านอกนะ กระเป๋าเล็ก
ต่อลองนี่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 
มาแล้วครับผมตัวแรก
ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
มาถึงแล้ววินวินแกะดิ
สองโลโลกว่า
เหรอ
ถ่ายรูปวินหน่อยอะ
อยู่เหรอลูก
มาถ่ายเลย
เดี๋ยว อัดวิดีโออยู่
เล่นใจเย็นใจเย็น ค่อยเล่นใจเย็น
โอ้ปลานิล
เออ
เฮ้ยป้า
เปิดเบรกนิดนิดนึงดิ
เราได้กินปลานิลแล้วมั้ง
เออ ให้มันสวนเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะ
ไม่ต้องงับเยอะเบาๆ
เบาๆนะลูก แม่กลัวมากเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยๆเล่นไป
โอ้ดึงปึ๊กปึ๊กเลยอะ
หมุนเบาๆสิไม่ต้องรีบปั่นขนาดนั้น
อืมเดี๋ยวมัน
เออ
ปืด
อย่าให้หย่อนแค่นั้นเลยอย่าให้กระชากกระชากชาก
อรรถพลคุณคุณเบ็ดคนเมื่อไหร่เบ็ดคุณน่ะ
เอางัดอย่างเงี้ย จะทำเล็ก
อืมลูกค้ามาไกล แต่มันไม่ขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่นะไปอย่างเงี้ย น่าจะไหวไอ้ยต้นยี่สกเนี่ยเขาจะตกชุดมา
ใช่ น่าจะนินอะเบาๆนะลูก ให้มันไอ้นี่มั่ง แม่กลัว โห น้ำลึกจริง
มาแล้วครับคุณพรานคุณพรานบันนิน
เราเห็นในคลิปเขาโยนที่ตักลงน้ำไม่ใช่เหรอ
เอ้า
ไอ้ที่มันดิ้นกระป๊อกกระป๊อกนั่นคือปลา
ทำไมมันไอ้นี่อ่ะ
อืมอืมอืม ใช่ปลากระถิน
เดี๋ยวนะครับ
ยี่โซอีกแล้ว ได้แล้ว ไม้สอง
เย้ด้วยลูก
โอ้
ไม้แรกไม้แรกหมดเลย
เอาไม้แรกหมด อ๋อ
ชุดนี้ไม้แรกหมดเลย
ขุนพานะครับ
ชุดนี้ไม้แรกหมดเลยครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวขุนพาเนี่ย
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับลงไป
ขุนพา
อันนี้นาทีที่สามสิบ
อืม
ขุนพาไม่ใช่นะ ก็อ้วนนะ
มันเหมือนมันลากมาอีกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวทำไมเขาดับเรือแถวๆเราอะ
อยู่อยู่ใช่ไหม
แกไปนู่น
หาไฟตายป่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ให้พ่อมั่งให้พ่อมั่ง เออ ให้พ่อเยอะมั่ง
อ้วนหนักอ่ะ
แปลว่ามันว่ายวนเวียนอยู่นี่อ่ะ
เข้าต่อเมื่อกี้อยู่ไหมเหรอ
อยู่ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อ้าว
นี่ก็มัวไปเรื่อย
มันอยู่ มันหนัก
อยู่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 
เข้าต่อ
แปลว่าแกอยู่แถวนี้เหรอเมื่อกี้
กลัวเชือกผม
แกไปไอ้นี่ แกไปคุยกับ จะ
ไปของพ่อ
อยู่ไหม
ใต้โทรบอกเห็นรถอยู่อยู่แต่ติดเชือก
เขาจะได้กลับมาช่วยอย่างเงี้ยเหรอ
เขาจะเอากลับแล้วโทรไปเอา มาแล้วครับ มาแล้วครับผม พี่นึกว่าติดกิ่งไม้เห็นกิ่งไม้
อืมหนูเห็นเลยนะพ่อ
เอ้าทำไมเอ็นมันยืดออกยืดออกยืดออก
อืม เห็นมันเป็นอะไรนะ
กำลังจะตีคันใหญ่นี่นะครับ แต่เอ๊ะมันมีกิ่งไม้กันว่าเอ๊ะกิ่งไม้มันไม่นี่เหรอ กิ่งไม้มันประมาณนี้แต่ไม่เอ็นด้วยงู
หนูเห็นไปทางนี้แล้ว
ล้างไว้อย่างเดียวเลย <laughs> ไม่มาเลย ติดอะไรแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหไม่ติดอะไรอีกแล้ว วิ่งอย่างเดียวเลย และนี้ตะเบ็ดเบอร์สิบ ติดอะไรแล้ว ออกแล้ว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  ออกแล้วออกแล้วอัดต่อครับ โอ้สวนคืน
ไปสิบ
โอ้ยวินเขามองเราใหญ่เลยอ่ะ
ไปสิบหรือเปล่า
รู้ตาก็ แต่ก็มีมันหลอก
โอ้ดีละ
มองนะ
ติดอะไรวะ
จ้างตากล้องมาที่ไหนที่ไหนเนี่ย จ้างเอาไป
ออกไหม
มันไปต่อเนื่องเลยครับ
ดูหรือเปล่าพ่อ
ไม่ใช่
สะอาดจะ
งัดงัดพ่อ
ไปมันวิ่งกันน้องมองพื้นก่อน
ถอยหลัง พ่อ
ฮะ
งัดถอยหลัง เออ สายสิบเนี่ย
เขามองพ่อใหญ่เลย
มันไม่มาเลยอ่ะมันติดอะไรหรือเปล่า
ติดอะไรนะ
เนี่ยเหมือนติดอะไรใต้น้ำเนี่ย
ข้างล่างมันเป็นอะไรมันออก ถ้าอากาศดีอย่างนี้
ยิมลองเก็บคันตรงนี้พ่อหน่อยดิ คันเนี้ย เก็บเก็บ เอาวัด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  โอ้ตัวที่สองมาแล้วครับ ตัวที่สองมาอีกแล้วอย่าอย่าเพิ่งแน่นนะ
สายถ่ายวิดีโอนั้น ดูนะ
อย่าแน่นเกินนะลูกกระชากขาด ตัวที่มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ตัวนี้ยังติดอยู่เลยนะครับ
ขับตะโกน
โอ้ ต่อเยอะมาก มาแล้วมาแล้ว
ระวังนะ
เอาไปนู้นเดินไปนู้นเดินไป
ได้แล้ว นี่ไง อ่ะ อืม อัตพลไป ไอ้นี่มั่ง
ครับผม จบทริปนี้แล้วนะครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนไม้แรกไม้แรกกินสามตัวเลยครับ ได้สองตัวติดไปตัวหนึ่งแล้วก็ แล้วก็หลุดจากตอได้มาเป็นสาม แล้วหลังจากนั้นเงียบแล้วก็มาอีกตัวหนึ่ง แล้วมาตอนห้าโมงนะครับได้มาอีก สองตัวกินพร้อมกันเลย แต่ไม่ได้ตัวนะครับติดตอหน้าแพ น่าจะไซส์สี่ห้าโลเลยเพราะว่าดึงออกอย่างเดียวเลยผม นี่ครับทริปนี้ได้แค่สี่ตัวครับหลุดสอง หลุดช่วงเย็นห้าโมงเย็นเลย สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ